นายเอไม่ทราบนามสกุลอายุ 17 ปี เดินทางมาจากบ้านย่านคลองเตย เพื่อมาลงทะเบียนบุคคลไร้รากเหง้าที่สถานสงเคราะห์บ้านราชวิถีในวันแรก เล่าว่าตั้งแต่จำความได้มีเพียงนายเตี้ยเท่านั้นที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่อายุได้เพียง1 ขวบ หลังจากพ่อและแม่ทอดทิ้งไปและไม่มีการติดต่อมาอีกเลย ทำให้ไม่ทราบว่าพ่อแม่ที่แท้จริงเป็นใครไม่ทราบวันเวลาและภูมิลำเนาที่เกิดจึงไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนและสูติบัตรทำให้ไม่สามารถเข้าโรงเรียนเพื่อรับการศึกษาเหมือนเด็กรายอื่นๆได้รวมไปถึงด้านสุขภาพก็ไม่สามารถเข้ารับสิทธิการรักษาพยาบาล 30 บาทตามนโยบายภาครัฐได้เช่นกัน เมื่อมีนโยบายช่วยเหลือคนไร้รากเหง้าออกมาช่วยเหลือประชาชนที่ไม่มีเอกสารทะเบียนราษฎรและไม่มีเลขประจำตัว 13 หลักให้สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยได้
ดีใจครับ
อยาก ดีใจยังไงอะเล่าให้พี่ฟังหน่อยทำไมถึงดีใจอะ
ที่จะได้มีบัตรแล้วก็ เวลาไม่สบายก็ได้รักษาฟรีครับ
นายสมชายเจริญอำนวยสุขผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่า ครั้งนี้จะสำรวจบุคคลไร้รากเหง้าทั้งที่อยู่ในและนอกสถานสงเคราะห์รวมทั้งพระภิกษุสามเณรในวัดและโรงเรียนพระปริยัติธรรมซึ่งบุคคลที่มาลงทะเบียนจะได้รับเลขประจำตัว 13 หลักคล้ายบัตรประจำตัวประชาชนและแจ้งสถานะ
คนไร้รากเหง้าเนี่ยเป็นคนด้อยโอกาสประเภทหนึ่ง เวลาเขาไร้รากเหง้าเนี่ยหมายความว่าเขาไม่มีหลักฐาน ไม่รู้ว่ามาจากไหนเป็นใครไม่มีหลักฐานแสดงตน ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่มีหลักฐานแสดงตนเขาก็เข้าถึงบริการที่รัฐจัดให้ หรือไม่ว่าใครจัดให้ไม่ได้ เพราะขณะนี้เราต้องการว่าถ้าคุณจะใช้บริการอะไรอย่างนั้นคุณรักษาพยาบาลคุณต้องมีเลข13หลัก คุณจะไปทำงานคุณต้องมีบัตรประชาชนประจำตัว แต่พวกเขาไม่มีการสำรวจเนี่ยเพื่อจะรู้ว่าคนประเภทนี้มีเท่าไหร่ เมื่อมีเท่าไหร่แล้วเราจะได้หาทางช่วยเหลือเขาในเรื่องการได้รับสิทธิพื้นฐาน
สำหรับการเปิดสำรวจในวันแรกพบว่ามีประชาชนจำนวนมากที่สับสนกับข้อมูลส่วนใหญ่เป็นคนไร้สัญชาติและมีคุณสมบัติไม่ตรงตามลักษณะบุคคลไร้รากเหง้าซึ่งบุคคลที่เดินทางมาในวันนี้ทางสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุจะประสานงานส่งต่อเพื่อพิสูจน์หาสัญชาติต่อไป
ท่านผู้ชมคะคำว่าคนไร้รากเหง้านะคะหลายๆท่านที่ได้ยินอาจจะเกิดความสงสัยว่าหมายถึงอะไรนะคะในเรื่องนี้เราจะได้พูดคุยแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เข้าข่ายเป็นคนไร้รากเหง้าด้วยนะคะโดยผู้ที่จะร่วมพูดคุยท่านแรกค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะท่านอธิบดีสมชายเจริญอำนวยสุขค่ะ
สวัสดีครับ
และท่านที่สองนะคะเป็นในส่วนของกลุ่มผู้ที่ถูกเรียกว่าไร้รากเหง้านะคะก็คือคุณพี่มาลัยพดงสุขนะคะแล้วก็คุณสมชายบุญเหลือค่ะค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ ค่ะอันดับแรกต้องเรียนถามท่านอธิบดีสมชายก่อนเลยนะคะว่าคนไร้รากเหง้าหมายถึงใครคะ
คนไร้รากเหง้าเนี่ยเป็นบุคคลประเภทหนึ่งซึ่งรัฐบาลเนี่ยจัดอยู่ในยุทธศาสตร์ที่ต้องให้ความช่วยเหลือเป็นคนที่มีปัญหาทางสถานะและสิทธิถ้าพูดถึงคนไร้รากเหง้าเนี่ยเราบอกว่ามีคนต้องมีเข้าลักษณะ3เรื่องนี้
มีอะไรบ้างคะ
หนึ่งก็คือไม่ปรากฏบุพการีคือไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใครหรือว่าถูกพ่อแม่ทอดทิ้งตั้งแต่วัยเยาว์อันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นที่สองคือไม่มีเอกสารทะเบียนราษฎร์ไม่มีเลขประจำตัว13หลัก
ไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใคร ไม่มีใบเกิด
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีบัตรประชาชน
ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีเลขทะเบียนไม่มีเลขทะเบียน13หลักนะครับอันดับที่3ก็คือว่าอาจจะเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าวแต่เกิดในประเทศไทยก่อนวันที่18มกราคม2548เนี่ยว่าถ้าเข้าลักษณะ3เรื่องนี้เราถือว่าเป็นบุคคลไร้รากเหง้า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราต้องให้การช่วยเหลือ
ค่ะโดยการให้การช่วยเหลือก็เป็นที่มาของโครงการครั้งนี้นะคะเปิดลงทะเบียน
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนไร้รากเหง้าในส่วนของวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจัดทำโครงการให้ลงทะเบียนนี้เพื่ออะไรคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับคนไร้รากเหง้าเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งเราถือว่าเป็นคนด้อยโอกาสที่ด้อยโอกาสเพราะว่าเขาไม่มีหลักฐานแสดงตนเหมือนคนที่อยู่ในสังคมแต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครไปอ้างบอกว่าเป็นใครเขาก็ไม่เชื่อเพราะไม่มีหลักฐานอะไรพอไม่มีหลักฐานเนี่ยการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆที่รัฐจัดให้เนี่ยมันก็เข้าไม่ถึงเช่นการรักษาพยาบาลถ้าหากว่าคุณจะไปรักษาพยาบาลเนี่ยถ้าคุณจะใช้สิทธิ์เหมือนกับที่เขาใช้สิทธิ์กันว่าเหมือนกับเมื่อก่อน30 บาทรักษาโรคทุกโรคเดี๋ยวนี้เขาใช้บัตรประจำตัวเลข13
บัตรทอง
หลักแทนแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณไม่มีไปยื่นเขาคุณก็ต้องรักษาไม่ได้จะรักษาได้กรณีเดียวคือจ่ายเงินสดซึ่งบางคนไม่มีเงินสดหรือว่าคุณจะไป ทำทะเบียนจะไปซื้อข้าวซื้อของที่ต้องใช้หลักฐานทางทะเบียนคุณ
ไปเลือกตั้งยังไม่ได้เลย
ไม่มีสิทธิ์ทำได้ แน่นอนไม่ได้อยู่แล้วครับไม่ได้อยู่แล้วจะไปสมัครงานจะไปทำงานถ้าเขาบอกว่าคุณต้องมี
นะคะ
บัตรประชาชนขอดูเลขบัตรประชาชนคุณอยู่ที่ไหนบอกเขาไม่ได้เขาก็ขาดโอกาสเรื่องนี้เราเลยบอกว่าเอ๊ะคนประเภทนี้เนี่ยเขาเป็นคนนะส่วนหนึ่งเป็นคนไทยนะเป็นคนไทยเลยละบางคนเกิดในประเทศไทยแต่พ่อแม่ไม่ได้ไปแจ้งเกิดเนี้ยเราบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะให้ความช่วยเหลืออย่างน้อยเขาควรจะเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานทางกระทรวงโดยสำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้ด้อยโอกาสเนี่ยสทเนี่ยนะครับก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราควรจะสำรวจบุคคลเหล่านี้มีเท่าไหร่แล้วรัฐบาลก็ตั้งใจจะสำรวจคนบุคคลเหล่านี้หลายประเภทนะครับแล้วบุคคลไร้รากเหง้าในประเภทหนึ่งก็เลยมอบให้กระทรวงการพัฒนาสังคมเป็นผู้สำรวจ
หมดสิทธิ์ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
โดยกระบวนการที่เราวางไว้นะคะ
ครับ
ขั้นตอนใครที่เข้าข่ายอย่างที่ว่านะคะ
ครับ
จะต้องดำเนินการยังไงบ้างคะท่านอธิบดีคะ
อันดับแรกนะครับท่านก็ต้องมาขึ้นทะเบียน
ต้องมาที่กรุงเทพไหมต้องมาที่สำนักงานเราส่วนกลางไหม
ถ้าคนอยู่ในกรุงเทพมาช่วงวันที่1ถึง14มิถุนายนซึ่งเราเริ่มมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ 1ถึง14มิถุนายนเนี่ยเราบอกว่าให้มาคนในกรุงเทพให้มาขึ้นจดลงทะเบียนที่นี่พอลงทะเบียนแล้วปั๊บเนี่ยนะครับเราก็จะนัดวันที่จะมาสัมภาษณ์เราจะมีแบบสัมภาษณ์นะครับว่าคุณเป็นมีข้อมูลอย่างไรอย่างไรต่างๆเจ้าหน้าที่จะก็ลงให้ถ้าท่านเขียนหนังสือได้ท่านก็ช่วยเราเขียนถ้าท่านเขียนไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการให้โดยที่ท่านก็ลงลายมือชื่อรับรองลงลายมือชื่อเป็นก็ปั๊มนิ้ว
ค่ะ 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 สแตมป์
นั่นนะครับแล้วมีคนรับรองหลังจากนั้นเราก็จะเอาสิ่งที่ท่านให้ข้อมูลกับเราไว้แล้วเนี่ยนะส่งไปที่ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเพื่อพิจารณาออกบัตรแสดงตน เอาชื่อท่านลงทะเบียนอาจจะเป็นทะเบียนพิเศษสำหรับคนไร้รากเหง้าแต่ว่าตอนนั้นท่านจะมีเลขประจำตัว13หลักแล้วมีชื่อในทะเบียนแล้วสิทธิท่านเกิดทันทีท่านจะไป อะไรนะครับไปสมัครงานจะไปตรวจสุขภาพจะไปทำงานจะไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์จะไปทำอะไรต่างๆทำได้หมดเพราะมีหลักฐานแล้วนะครับแต่เดี๋ยวนี้ท่านเราบอกว่าท่านทำได้แต่ว่าท่านต้องใช้เงินสดนะครับแต่ถ้าหากว่าไปดำเนินการมีบัตร
ตรวจสุขภาพรักษาตัว ได้หมด ค่ะ ค่ะ
บุคคลไร้รากเหง้าเราสำรวจแล้วเนี่ยอย่างท่านรักษาพยาบาลท่านก็ใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ได้ท่านมีเลข13หลักนะครับ
ค่ะ โอกาสต่างๆก็จะเข้ามานะคะ
เพิ่มมากขึ้นนะครับสิทธิขั้นพื้นฐานครับ
และถ้าหาก แต่ถ้าหากว่าใครไปลงทะเบียนนะคะตั้งแต่วันที่1ถึง14 มิถุนายนส่วนกลางก็คือไปที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในส่วนของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุที่ทำการอยู่ตรงไหนคะ
ครับ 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 ที่นี่ที่เราเปิดลงทะเบียนเนี่ยอยู่ที่สำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้ด้อยโอกาสอยู่ในบริเวณบ้านลาดวิถี
บ้านราชวิถี
สถานสงเคราะห์เด็กบ้านลาดวิถีนะครับอยู่ที่สี่แยกตึกชัย
ค่ะใกล้ๆโรงพยาบาลรามาธิบดี
นะครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
นะคะอันนี้กดถามหมายเลข13000ประชาบดีได้ว่าไปทางไหนเขาพอบอกได้
ถูกต้องเขาบอกได้หมดนะครับ
แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วคะท่านไม่ได้อยู่กรุงเทพ
อยู่ต่างจังหวัดนี่ต้องไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดหรือเปล่าคะ
ครับส่วนใหญ่เนี่ย 95% อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดแต่บางจังหวัดที่ศาลากลางจังหวัดแคบก็จะมีส่วนแยกออกไปส่วนราชการบางส่วนก็จะไปอยู่ข้างนอกแต่น้อยมากส่วนใหญ่เกือบ 100% อยู่ในศาลากลางจังหวัด
ค่ะ
ครับ
อย่างกรณีของทางคุณมาลัยพดุงสุขเป็นลูกสาวนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
มีบัตรประชาชนเรียบร้อยของเราไม่มีปัญหาแต่ปัญหาอยู่ที่คุณแม่
มีค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือคุณแม่ติเมาะแม่จิตอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ไม่ติด 80
80 ปีกว่า
ไม่รู้เรื่องนั่ง
นะประมาณ80 ปีกว่า
80กว่าแล้วค่ะ
คุณแม่ไม่มีบัตรประชาชน
เมื่อตอนสมัยก่อนนี่แกมีแล้วก็หายไปแล้วแกก็ไม่รู้เรื่องอีกเลยเพราะแกอ่านหนังสือไม่ออก
อ๋อ ค่ะ
คนสมัยก่อนก็ อย่างว่า
ค่ะ
ไม่ค่อย อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วกรณีนี้เราจะทำยังไงคะท่านอธิบดีคะ
ก็เมื่อมันขึ้นทะเบียนแล้วนะครับเราก็ดำเนินการเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะทำการบันทึกแล้วก็ตามกระบวนการที่ว่าก็ส่งไปทางกรมการปกครองเพื่อดูถ้าว่ามีพยานหลักยืนยันมีลูกเป็นตัวตนอะไรอย่างนี้ง่าย
ลูกมีบัตรประชาชนถูกต้องด้วย
ไม่ยากหรอกนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ค่ะ
สัญชาติไทยแน่นอนอยู่แล้วก็เดี๋ยวก็เร็วคนอย่างนี้ไม่ยากครับ
ค่ะ ค่ะคราวนี้ถามพี่สมชายบุญเหลือพี่สมชายนี่มีปัญหาไม่มีบัตรประชาชน
ไม่มีเลยครับ
เพราะอะไรถึงไม่มี
อันนี้ก็ไม่ทราบนะตั้งแต่เกิดมานี้ไม่ได้แจ้ง แม่ไม่ได้แจ้งอะไรเลยครับ
แม่ไม่ได้แจ้งเกิดอะไรเลย
ครับผม
แล้วได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
อยู่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหมทุกวันนี้
ไม่อยู่แล้วครับเสียไปหมดแล้วครับ
แล้วมีญาติพี่น้องไหมคะ
มีครับ
มีญาติพี่น้องญาติพี่น้องมีบัตรประชาชนไหมคะ
มีครับ
มี
อ๋ออย่าง
กรณีเช่นนี้
นี้ก็กรณีเดียวกันนะครับมีคนมาช่วยยืนยันได้เนี่ยมันก็พิสูจน์ได้ ไม่ยากครับแต่ทำไมบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องพิสูจน์เพราะมีญาติเขาเป็นตัวตนคือเจ้าหน้าที่เราเนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยเขามีกฎหมายที่จะดูแลเขาอยู่
ค่ะ
ถ้าหากว่าเขาให้อะไรใครไปลงทะเบียนให้ไปโดยที่ไม่มีการตรวจสอบเขาอาจจะถูกหาว่าทุจริตเคยมีโทษอำเภออะไรโดนคดีบ่อยๆเขาต้องระมัดระวังนะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเวลาการดำเนินการในเรื่องนี้เราต้องการดูแลเพื่อให้ได้สิทธิ์เพื่อช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ซึ่งเราถือว่าเป็นผู้ด้อยโอกาสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการดำเนินการของสองท่านนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรมากเพราะว่ามีตัวบุคคลและยืนยันได้ชัดเจน
ค่ะแล้วก็ถ้าหากว่ามีกรณีคนที่ บอกเลยนะคะว่าพี่น้องก็ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงแต่เกิดมาก็บอกว่าผมอยู่ในผืนแผ่นดินไทยมาโดยตลอด
ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้จะมีโอกาสไหม
โอ้อย่างนี้ยากหน่อยก็คือว่าเขาก็มีกระบวนการนะครับเราก็มาลงทะเบียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ส่งไปให้กรมการปกครองเหมือนกันกรมการปกครองเนี่ยเขาจะมีกระบวนการดำเนินการที่เขาเรียกว่าการพิสูจน์สัญชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การที่จะเพิ่มชื่อคนลงในทะเบียนบ้านคนนี้มีสัญชาติไทยหรือเปล่าเขาจะมีกระบวนการของเขาเขาจะต้องไปหาพยานหาคนที่รู้จักคนนี้ต้องไปหายืนยันไม่ได้ถ้าไม่มีจริงๆแล้วอาจจะมีญาติบอกว่า อยู่ที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้บังเอิญเจอแล้วต้องการที่พิสูจน์ว่าเป็นจริงหรือเปล่าก็อาจต้องใช้วิธีการถึงขั้นตรวจ DNA เนี่ยพอถึง
อืมค่ะ
ขั้นตรวจ DNA เนี่ยเราบอกว่าคนยากจนคนไร้รากเหง้าบางทีเขาไม่มีเงินค่าใช้จ่าย
ใช่
กระทรวงก็จะดูแลเรื่อง การตรวจ DNA ให้
โดยระยะเวลานะคะท่านอธิบดี
ครับ
1-14 มิถุนายนเปิดลงทะเบียนทั่วประเทศไทย77จังหวัดเลยถูกไหมคะ
ครับ 1-14 มิถุนายนเนี่ยเราเน้นในกรุงเทพมหานครก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับใน 1-14 มิถุนายนนี้ เราต้องการสำรวจข้อมูลในกรุงเทพมหานครให้ชัดเจนเพราะว่ากรุงเทพมหานครมีคนพูดกันเยอะว่าโอ้มีคนไร้รากเหง้า
นำร่อง ค่ะ แฝง
แฝงอะไรเยอะเยอะมากเราเอาในกรุงเทพมหานครก่อนแต่ว่าต่างจังหวัดนี้เขาก็เริ่มดำเนินการนะแต่อาจจะไม่มีระยะเวลาแบบเราแต่ว่าเราจะเอาในกรุงเทพนี่ชัดเจนก่อนพอหลังจาก
ค่ะ
1-4 มิถุนายนนี้ในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะดำเนินการสัมภาษณ์ทำข้อมูลทำอะไรต่างๆส่งให้กรมการปกครองนะครับ
ก็จะได้เร็ว
ครับแล้วใครที่ตกขบวนรถไฟเที่ยวนี้
ใช่
1-14 ไม่ทัน
เกิดไม่ทัน
แล้วก็ว่าท่านก็ต้องหลังจากนั้นท่านก็ไปขึ้นต้องไปแจ้งที่สำนักทะเบียนบ้านทำสำนักทะเบียนหรือว่าที่เขต
ของสำนักงานเขต
ครับ ครับที่ในครม.นะครับท่านก็ไปแจ้งว่าท่านจะลงทะเบียนบุคคลไร้รากเหง้าอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะสอบสวนท่านดำเนินกระบวนการเดียวกับที่สท.ดำเนินการอยู่ท่านก็อาจจะช้าไปเสียโอกาสไปแต่ถ้าหากว่าท่านอยากจะได้โอกาสเร็วเนี่ย
ค่ะ แต่ ค่ะ 1-14 มิถุนายนนี้ ค่ะ
มาลงทะเบียนเรา1-4 มิถุนายน
เช่นเดียวกับต่างจังหวัดไหมฮะถ้าเกิดคนต่างจังหวัด1-14เขาก็มาลงทะเบียนทันเหมือนกัน
ครับท่านเข้ามาแจ้งไปติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดได้เลยครับ
ค่ะแล้วก็โดยระยะเวลานะคะหลังจากที่ส่งเรื่องไปที่กรมการปกครองตอนนี้แหละสิ่งที่พวกเราอยากรู้มากที่สุดก็คือ
ครับ
นานขนาดไหน3 เดือน6 เดือนปีหนึ่งพอจะคร่าวๆกว้างๆไหมเพราะว่าเข้าใจอยู่ไม่ใช่หน่วยงานโดยตรงของท่านอธิบดีแต่ว่าได้มีการคุยถึงกรอบการทำงานความเป็นไปได้นะคะถ้าส่งต่อข้อมูล
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ระหว่างรัฐ
ครับ
พม.ส่งไปให้มหาดไทย
เราต้องรู้ว่ากระบวนการในเจ้าที่ต้องทำด้วยความระมัดระวังต้องตรวจสอบอะไรค่อนข้างละเอียดนะถ้าหากคนง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับอย่างพี่สมชายก
ค่ะ มีพยานั
บคุณป้าคุณแม่เนี่ยนะครับผมว่าเขาบอกว่าถ้าหากว่าอย่างช้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ6
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
เคสง่ายๆนะ เคสง่ายๆเนี่ยอย่างน้อยยังใช้เวลา6 เดือนแต่ถ้าเคสยากเนี่ยอาจใช้เวลามากกว่านั้น
คราวนี้ในส่วนของพี่สมชายนะคะถามความรู้สึกหน่อยพอมีโอกาสตรงนี้มีโครงการตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะอยากจะบอกกล่าวนะคะฝากไปยังผู้รับผิดชอบท่านอธิบดีสมชายก็ดีนะคะหรือหน่วยงานกระทรวงมหาดไทยก็ตามนะคะอยากจะฝากว่ายังไงคะ
ที่เขามีอย่างนี้มานี่ผมก็ดีใจครับเพราะว่ามีคนมาช่วยเหลือ ให้ผมได้ มีบัตรประชาชน แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
ที่ผ่านมาลำบากไหมคะไม่มีบัตรประชาชน
ลำบากมากเลยครับ
เช่น
เช่นหางานทำไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ไปเสียค่ายา ตามโรงพยาบาลอย่างเงี้ย ผมก็แบบลำบากจริงๆครับ
ค่ะเราก็เห็นใจนะคะเป็นคนไทยควรจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ทั่วกันนะคะโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีอย่างยิ่งนะคะฉะนั้นย้ำกันนะคะใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ
ติดต่อได้ที่หมายเลขอะไรดีคะท่านอธิบดีคะ
หมายเลขโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ค่ะ 1300ได้ไหมคะท่าน
1300 ได้เลยนะครับโทรไปที่1300ศูนย์ประชาบดีง่ายสุดนะครับแล้วก็บอกว่าจะไปลงทะเบียนที่ไหนอย่างไรเนี่ยเขาจะบอกให้เรียบร้อยเพราะขณะนี้เราดำเนินการกันทั้งกระทรวงนะครับที่ดูแลเรื่องคนไร้รากเหง้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วข้อดีก็คือศูนย์ประชาบดีนี้24
ครับ
ชั่วโมง
ครับและได้พูดกับคนเป็นๆนะครับ
ไม่ต้องผ่านเครื่องอัปเดตนะฮะ
ไม่ต้องผ่านเครื่องแล้วกดหมายเลขนี้จะพูดกับคนเพศหญิงกดเพศนู้นเพศนี้เสียเวลาศูนย์ประชาบดียกปุ๊บได้พูดกับคนเลย
ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่พูดเลยนะคะเอาละค่ะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านใครทราบเรื่องนี้แล้วบอกต่อๆกันไปด้วยนะคะทางรายการเองก็ต้องขอบคุณท่านอธิบดีสมชายอย่างยิ่งที่มาบอกกล่าวโครงการดีๆอย่างนี้ให้ประชาชนได้ทราบกันนะคะแล้วก็ขอบคุณในส่วนของพี่มาลัยแล้วก็พี่สมชายที่มาร่วมพูดคุยหวังว่าคงจะได้บัตรประชาชนเร็วๆนี้และถ้าได้แล้วโทรศัพท์มาแจ้งเราด้วยนะจะได้ดีใจด้วยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ขอบคุณทั้ง3ท่านอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ะ